สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบมาพ้อกับสาวจันทร์บ้านนาเช่นเก่าเช่นเคยเด้อ มื้อนี้อยากกินตำกุ้งสดแฮง อยากกินหลายๆ กะซื้อกุ้งมา โอ้โห จัดไปเกือบ 2 โล โอ้ย บ่แม่นดอก เท่าใดก็บ่ฮู้ ข้อยลืมแล้ว ข้อยจำบ่ได้ จัดจานเด้อ บาดนี้ข้อยสิเอาผักไปล้างก่อน ล้างให้มันสะอาด คิดอยากกินแฮง อยากกินหลาย บ่ได้กินหลายมื้อเนาะ โดนๆ กินเทื่อหนึ่งเด้อ ผู้ใดบ่กินดิบก็อย่าว่าน้องจันเด้อ น้องจันก็โดนๆ กินเทื่อหนึ่ง แล้วก็มีทั้งลวกสำลานำ ดิบนำเนาะ ก็กินดิบหลายก็บ่กล้ากินคือกันเด้ ข้อยก็ย้านพยาธิคือกัน มาจ้าทุกคน มาตำกระเทียม ตำหมากพริกหมากเผ็ดกันเลยจ้า ใส่หลายเผ็ดหลาย ใส่น้อยเผ็ดน้อย บ่ใส่บ่เผ็ดเลย กินหลายก็บ่ดีเด้ สิเป็นลำไส้อักเสบนะ ใส่ผงชูรส อุ้ย ผงชูรสหรือว่าน้ำตาล ทำไมใส่เยอะจัง ใส่น้ำปู ใส่กะปิลงไปเด้อ โอ้โห แล้วก็โขลกโขลกโขลก พริกยังบ่แหลกซ้ำ แต่ว่าเฮาหิวข้าวแล้ว เราก็จะมาใส่น้ำปลาร้าลงไป สอง สาม สี่ บ่วง โอ้ย คือใส่หลายแท้ อันนั้นเป็นน้ำปลาร้าหวาน อันที่สองเป็นน้ำปลาร้าเค็มนะ ใส่ผสมกันแล้วมันก็จะมีรสชาติหอมกลมกล่อมหวาน แล้วก็กลิ่นเตะดังชึ่งชึ่ง โอ้ย หอมแต่บ้านเหนือจนฮอดบ้านใต้ ใส่มะนาวบีบลงไป โอ้โห น้ำลายไหลเลยฮะ อยากจะกินแล้ว ซิมเบิ่ง โอ้ย พอดีเลย สับมะเขือเปราะลงไปหนึ่งหน่วยพอ เพราะว่าเฮาจะเอาไว้กัดกินกับนะ อะไรว่ากัดกินกับ พูดยังไงแฮะ งงตัวเองเหมือนกันแฮะ โอ๊ย ช่างมันเถอะ พูดไปก็เท่านั้น ปล่อยผ่านไปละกัน หลังจากนั้นก็ใส่กุ้งลงไปเด้อ กุ้งสดๆ ล้างให้สะอาด ล้างน้ำเกลือ ล้างน้ำส้มสายชู ล้างน้ำมะนาวนะ กินสดๆ ต้องทำให้สะอาดเด้อ ใส่ผักบุ้ง ใส่ผักหอมเปรย์ลงไป โรยด้วยเม็ดกระถิน เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ โอ้โห มากินแก้ส่วงเด้อ ส่วงเมา ส่วงนอน ส่วงอิหยังก็ได้เนาะ จั่งซี้มันต้องถอน เพราะ โอ้ย บ่ได้แล้ว บ่ได้ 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 มาเด้อ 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 แล้วละเด้ บาดนี้มาแท้แม่ มาแท้แม่ มาแท้แม่ สิอยู่มึงเฮ็ดหยังล่ะ น้ำลายไหลก็มาแท้แม่ มากินนำพวกเฮา มากินนำผู้สาวน้อย สาวพร สาวจันทร์บ้านนา โอ้โหย คือสิแซ่บแท้น้อ มีผู้บ่าวมากินนำแฮ่งสิแซ่บคัก อันนี้มันมีแต่ผู้สาว มันก็บ่แซ่บปานใด มาเด้อผู้บ่าว อีพ่ออีแม่ พี่น้อง FC ทุกคนป้องปาย ทุกๆ คนนะ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า อุ้ย แซ่บๆ จ้า แซ่บๆ มาจ้า มาจ้า อื้อหือ กุ้งตัวใหญ่ๆ ซดเข้าไป อึบ อร่อยไหมพลอย อร่อย อร่อยค่ะ พี่จัน อร่อย